สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมูทอดเจ๊จงได้ใจลูกค้า ประกาศปรับราคาอาหารลง 2-10 บาท วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 65 อัปเดตล่าสุดร้านหมูทอดเจ๊จง ได้ออกมาประกาศผ่านเพจร้านแจ้งปรับราคาลง เริ่มวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 65 เนื่องจากวัตถุดิบหลักเป็นหมูนั้นได้มีการปรับราคาลดลง ราคาหมูเริ่มลดลงแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปี 65 ทางร้านได้มีการปรับราคาอาหารขึ้นในแต่ละเมนู เนื่องจากพิษหมูแพง โดยย้อนไปเมื่อวันที่ 3 มกราคม 65 หมูทอดเจ๊จง ได้ออกประกาศขึ้นราคาอาหารเนื่องจากแบกรับต้นทุนไม่ไหวจากวิกฤตหมูแพง โดยเมนูใส่ถุงราดข้าว 1 อย่างเป็น 26 บาท 2 อย่าง 36 บาท ใส่ถ้วย 1 อย่าง 30 บาท 2 อย่าง 40 บาท และใส่กล่องเวฟ 1 อย่าง 39 บาท 2 อย่าง 49 บาท ล่าสุดจากราคาหมูที่ลดลง ร้านหมูทอดเจ๊จงได้ประกาศปรับลดราคาอาหาร ทั้งแบบกับข้าวลดลง 1-2 บาท ข้าวหมูทอดแบบถุงจาก 26 เหลือ 25 บาท ส่วนแบบใส่กล่องเวฟจาก 39 บาท เหลือ 37 บาท หมูทอดปรับลดลงกิโลกรัมละ 10 บาท จากเดิม 300 บาทต่อกิโลกรัม เหลือ 290 บาทต่อกิโลกรัม ราคาที่ปรับลดลงในประกาศนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นไป ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ